แจกพิกัดปลาหม่าล่าหม้อไฟสไตล์ฉงชิ่ง ไม่ต้องวิ่งไปไกลถึงเมืองจีน
จาก
MRT 100 เมตร รอบนี้มาชิมเมนูพิเศษที่ร้านมาลาล่านูร้านโทนแดงเด่นชัดพิกัดในโครงการศรีลาซานจอดรถในโครงการได้เลย
ร้าน ถึงแล้วขอแอบไปส่องในครัวหน่อย
ผักผัดซอสหม่าล่าต้มกับน้ำซุปกระดูกที่เคี่ยวมามากกว่า 6 ชั่วโมง ลวกผักนานาชนิดก่อนวางปลาทอดลงไปแล้วใส่พริกรัวๆก่อนเทซุปหม่าล่านัวๆลงไป
บอก
เลยปิดท้ายด้วยน้ำมันพริกคือน่ากินสุดๆต่างๆผัดจนสุกรอเอาไว้หม่าล่าใส่ผัดคลุกให้สุกหนอใส่หมึกทอดชุบแป้งกรอบเตรียมไว้รอใส่จานไปพร้อมเตรียมเสิร์ฟให้เปิบไก่ผัดซอสน้ำมันงาผัดเหล้าจีนไก่ผัดคลุกคู่กับขิงกลิ่นหอมฉุยเติมเหล้าจีนตามลงไปอย่าให้คุยใส่หม้อดินน่ากินวุ้ยอยากลองเลยพร้อมจะชิมกันหรือยังเราจะชิมกันใน3
ผัก กัน พร้อมจะ
2 1 ไป
น้ำสมุนไพร
ดื่มก่อนลองอย่างอื่นเพิ่มสดชื่นลดร้อนในให้ได้ผลหม้อไฟร้อนกำลังดีรอทุกคนถ้าใครสนอยากให้ลองมาชิมกันฟองเต้าหู้จุ่มลงไปให้ดูดซุปชิมสนุกเต้าหู้อร่อยเจริญอาหารชิมป่าด้วยเฮ้ยดีจัดเจ๊เบิกบานอร่อยง่ายไม่ทรมานแสบท้องเลย
ปลาหมึก
ผัดหมาล่าเด็ดไม่เผ็ดมากโคตรถูกปากหมึกหนึบดีแต่ไม่เหนียวหอมญี่ปุ่นและหอมใหญ่อร่อยเชียวกินจานเดียวคงไม่พอขออีกจานไข่เยี่ยวม้าจัดมาน่าลองมากชิมแล้วเฮ้ยอร่อยดีไม่ต้องสงสัยก๋วยเตี๋ยวเย็นจัดมาพร้อมรออะไรกินพร้อมกันคือถูกใจเฮ้ยใช่เลย
ยำ ไปต่อไปต่อกันเลย
ไก่ผัดซอสน้ำมันงาผัดเหล้าจีนไก่นุ่มฟินหอมเหล้าจีนหม้อดินเผากินเปล่าได้กับข้าวดีอร่อยไม่เบาถูกใจเราอยากแนะนำให้ไปลอง